ชนาธิปได้เล่น AFC แชมเปี้ยนลีกกับฟอนตาเล่แน่ มูฮัมหมัดขอพาช้างศึกผงาดเอเชีย อินโดชาบูฟุตซอลไทย โหดจัดที่สุดของอาเซียนอย่างแท้จริง สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้มีเรื่องราวของพี่เจชนาธิปและทีมฟอนตาเล่ในการไปลุยฟุตบอลเอเชียมาฝากกัน รวมไปถึงมาเก็บตกควันหลงของฟุตซอลไทยนะครับที่คว้าแชมป์ฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนมาครองเป็นสมัยที่ 16 ได้สำเร็จ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องราวของพี่เจชนาธิปและทีมคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับผมขอไปเก็บตกควันหลงของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันหน่อยที่ผงาดคว้าแชมป์ฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนสมัยที่ 16 มาครองได้สำเร็จแบบยิ่งใหญ่นะครับด้วยการเอาชนะจุดโทษทีมชาติอินโดนีเซียนะคุณผู้ชมเชื่อไหมนะครับช็อตที่เจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซาที่ยิงประตูตีเสมอในช่วงวินาทีสุดท้ายเนี่ยยังตึงตาตึงใจผมอยู่นะครับผมคิดถึงช็อตนั้นเนี่ยยังขนลุกไม่หายนะครับคือเป็นช็อตที่ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆลูกยิงของมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับและผมเชื่อว่าแฟนฟุตซอลชาวไทยจะจำโมเมนต์นี้ไปอีกนานเลยเรียกได้ว่าในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียนหนนี้เนี่ยฟุตซอลไทยถือว่าเอาตัวรอดได้นะครับเพราะต้องยอมรับว่าช้างศึกโต๊ะเล็กเนี่ยเป็นสายเลือดใหม่หลายๆคนเนี่ยยังตื่นกับเวทีทีมชาติไทยยังต้องพัฒนาต่อไปยังดีที่มีรุ่นพี่คอยประคองแล้วก็มีนักเตะอย่างมูฮัมหมัดที่คอยจบสกอร์ให้ขณะที่อินโดนีเซียต้องยอมรับเขามาดีจริงๆเขาพัฒนาขึ้นเยอะนะครับและที่สำคัญเนี่ยอินโดนีเซียเขาก็เป็นเจ้าของแชมป์ฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน1สมัยนะครับซึ่งปีนั้นเนี่ยไทยเราไม่ได้ส่งคือพูดง่ายๆว่าถ้าฟุตซอลไทยส่งลงเล่นในรายการฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนทีไรเนี่ยคุณผู้ชมเราคว้าแชมป์ได้ทุกครั้งเรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันที่สุดยอดสำหรับทัพช้างศึกโตเล็กทีมชาติไทยผมขอมาพูดถึงเจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซากันหน่อยนะครับนี่คือนักเตะอีกหนึ่งคนที่มีพัฒนาการที่สุดยอดอย่างมากตอนนี้กลายมาเป็นตัวหลักของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเห็นเจ้าเม็ดเนี่ยมาตั้งแต่ฟุตซอล U20 ที่มิเกลโรดริโกคุมทัพโอ้เล่นมันมากและตอนนั้นก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจากแบงคอก BTS สู่บลูเวฟชลบุรีแล้วก็ยิงประตูกระจุยกระจายจนเป็นแชมป์ฟุตซอลลีกจนก้าวมาเป็นตัวหลักทีมชาติไทยแถมประสบการณ์ที่เขาเนี่ยไป ทดสอบฝีเท้ากับทีมในยุโรปเนี่ยทั้งลีกสเปนลีกโปรตุเกสเนี่ยมันทำให้เจ้าเม็ดพัฒนาอย่างชัดเจนนะครับเห็นได้ชัดจังหวะตัวต่อตัวก้าวไปยิงประตูคมกริบ passion มาเต็มนี่คืออนาคตใหม่ของฟุตซอลไทยอย่างชัดเจนนะครับมูฮัมหมัดเนี่ยเขาประกาศชัดเจนว่าเป้าหมายต่อไปเนี่ยเขาจะต้องเป็น top ของเอเชียให้ได้และเขาจะพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จในเวทีเอเชียเหมือนกับพี่อาร์มศุภวุฒิเถื่อนกลางที่เคยทำได้อะไรประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่านี่คืออีกหนึ่งนักเตะที่แฟนฟุตซอลชาวไทยรักจริงๆผมว่าเดี๋ยวได้ไปค้าแข้งในยุโรปแน่นอนหลังจบซีเกมหนนี้นะครับไปพูดถึงมูฮัมหมัดกันหน่อยมีบทสัมภาษณ์มาฝากกันบอกเลยว่านักเตะคนนี้ทัศนคติยอดเยี่ยมสุดๆไปฟังกันครับมูฮัมหมัดนะครับได้บอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่สุดมันอย่างมากและเขารู้สึกมีความสุขสุดๆจังหวะที่ยิงประตูตีเสมอให้ทีมชาติไทยได้และสุดท้ายก็ทีมชาติไทยเอาชนะจุดโทษเป็นความรู้สึกที่สุดยอดอย่างมากเขาภูมิใจในการรับใช้ทีมชาติไทยจริงๆนะครับแล้วก็วันนี้ขอขอบคุณแฟนบอลชาวไทยทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้รวมถึงต้องขอขอบคุณเพื่อนร่วมทีมและสตาฟโค้ชทุกคนที่ support กันและกันอย่างดีจนคว้าแชมป์อาเซียนมาครองอีกหนึ่งสมัยหลังจากนี้มูฮัมหมัดนะครับเขายืนยันว่าเขาจะพัฒนาตัวเองจนก้าวไปเป็นระดับท็อปของเอเชียให้ได้และพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จในเวทีเอเชียแล้วก็เขาพยายามจะมุ่งมั่นไปค้าแข้งในยุโรปเพื่อเติมเต็มฝีเท้าให้เขาเก่งขึ้นกว่านี้โอ้โหเป็น mindset ที่ดีของมูฮัมหมัดอุสมานมูซาแบบสุดๆนักเตะคนนี้บอกเลยอนาคตไกลจริงๆครับ ขณะที่ในส่วนของรางวัลต่างๆของศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับอย่างที่ทราบว่าในรายการนี้ทีมชาติไทยก็เป็นแชมป์สมัยที่ 16 นะครับก็ได้รับเงินอัดฉีดได้รับเงินรางวัลเนี่ยรวมๆแล้วหลายล้านเหมือนกันนะครับส่วนรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยทางฝ่ายจัดให้กัปตันช้างกฤษดาวงแก้วนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมว่าเขาเป็นกัปตันทีมที่ประคองน้องๆชุดนี้ให้มีสมาธิได้เป็นอย่างดีนะครับถึงแม้ว่าอายุจะเยอะแล้วแต่ฝีเท้ายังคงไว้เนื้อเชื่อใจได้สำหรับพี่ช้างกฤษดาวงแก้วนะครับขณะที่รางวัลดาวซัลโวเนี่ยเป็นของมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับยิงไปทั้งหมด 11 ประตูเยอะที่สุดเลยก็สมควรนะครับขณะที่รางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมเนี่ยตกเป็นของมูฮัมหมัดอัลบากีนะครับก็สมควรนะครับผู้รักษาประตูทีมชาติอินโดนีเซียหนึบสุดๆจริงๆนะครับแล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของคาร์ลอสเซซ่าด้วยนะครับเฮดโค้ชฟุตซอลทีมชาติไทยถือว่าเขาเข้ามาคุมทีมฟุตซอลไทยเนี่ยประเดิมสวยนะครับเป็นแชมป์2รายการและทั้งรายการอุ่นเครื่องก่อนหน้านี้ต่อด้วยรายการฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนถือว่าเป็นอีกหนึ่งเฮดโค้ชที่ผมมองว่าอนาคตใช้ได้เลยนะครับแล้วก็มีดีกรีเป็นแชมป์ฟุตซอลไทยลีกด้วย คาร์ลอสเขาบอกว่าเป็นเกมสำคัญสำหรับผู้เล่นสายเลือดใหม่ของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเป็นอย่างมาก การชนะอินโดนีเซียได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยม เพราะเขายืนยันว่าฟุตซอลสมัยใหม่เนี่ยแม้แต่ในระดับโลกไม่ได้ห่างกันมากแล้ว ทุกทีมสามารถแพ้ชนะกันได้หมด เพราะมีแท็กติกที่เข้มข้น ขอบคุณสำหรับใจที่สู้ของนักฟุตซอลทีมชาติไทยทุกคน ทุกคนสามารถต่อยอดในการเป็นตัวหลักทีมชาติไทยได้ ส่วนตัวเก๋าเขาขอชื่นชมว่าสามารถประคองน้องๆได้เป็นอย่างดี แล้วก็เรื่องของมูฮัมหมัดเขาบอกว่านักเตะคนนี้สุดยอดอยู่แล้ว แล้วก็ขอบคุณสำหรับแรงใจเชียร์สุดๆนะครับ นี่เป็นคำพูดของคาร์ลอสเซซ่านะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับผลงานของฟุตซอลไทย ขณะที่อินโดนีเซียพูดถึงกันหน่อย ทีมนี้ไม่ธรรมดานะครับ และอีกอย่างนะครับฟุตซอลไทยกับฟุตซอลอินโดนีเซียเนี่ยเกมจบเราก็จบนะครับ เห็นได้ชัดหลังจบเกมกัปตันช้างกฤษดาวงแก้วนะครับ ก็ได้มีการไปพูดคุยกับนักเตะอินโดนีเซีย หยอกล้อกันเล่นภาพประทับใจอย่างมาก รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับ ขณะที่ในส่วนของนักเตะที่เป็นประเด็นในเกมที่อินโดนีเซียแพ้ไทยเนี่ยก็คืออีวานซูมิเรนา คนเนี้ย เขาโดนเรื่องของใบแดงใช่ไหมจากนั้นเนี่ยเขาก็แจกของลับให้กับแฟนฟุตซอลชาวไทย โอ้โหตอนนั้นเนี่ยเจอแฟนฟุตซอลชาวไทยวิจารณ์หนักมากทั้งผลักกรรมการและก็แสดงปฏิกิริยาที่ไม่เหมาะสมนะครับ ซึ่งหลังจบเกมเนี่ยทางฝั่งนักเตะคนนี้ของอินโดนีเซียเนี่ยก็ออกมาขอโทษแฟนบอลชาวไทยเป็นที่เรียบร้อย รวมไปถึงขอโทษทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับ เขาบอกว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบ เขาจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก และเขาก็ได้ไลฟ์สดกับกัปตันช้างกฤษดาวงแก้ว ขอโทษแฟนฟุตซอลชาวไทยอีกหนึ่งรอบนะครับเกมจบเราก็จบการขณะที่เฮดโค้ชอินโดนีเซียกันหน่อย เขาออกมาชื่นชมทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเลยนะครับ โดยเป็นทางฝั่งมูฮัมหมัดอาร์มเซมซาเดเนี่ยโค้ชฟุตซอลอินโดนีเซียนี่เก่งเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าในมุมมองของเขาเนี่ยอินโดนีเซียถือว่าสู้ได้ดี แต่เขายอมรับว่าทีมชาติไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่ตลอดกาลจริงๆในอาเซียน และเขารู้ว่านักฟุตซอลทีมชาติไทยมีผู้เล่นหน้าใหม่หลายคน และกำลังจะผลักดันสายเลือดใหม่ แต่ฟุตซอลทีมชาติไทยมีระบบและการพัฒนาการที่ดีสุดๆ รวมไปถึงตัวผู้เล่นก็ลงตัว คิดว่าหลังจากนี้ทีมชาติไทยจะพัฒนาขึ้นได้อีก เช่นเดียวกับอินโดนีเซียก็จะพัฒนาและมาสู้กับไทยให้ได้ดีกว่านี้ และเขาก็ชื่นชมเจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซาว่านี่คือสุดยอดฟุตซอลไทยในอนาคตแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าสู้กันได้สนุกนะครับสำหรับฟุตซอลไทยกับฟุตซอลอินโดนีเซีย 2 ทีมเนี่ยเจอกันทีไรมันแน่นอนนะครับ เพราะว่าอินโดนีเซียเขาก็สู้นะ เกมรับเขาก็ดีอยู่นะครับ ประตูหนึบด้วย แต่ ในเมื่อวานนี้ เป็นวันของฟุตซอลไทยที่สามารถเป็นแชมป์ได้ก็เรียกได้ว่าแฟนบอลชาวไทยน่าจะมีความสุขนะครับ ผมก็มาเก็บตกควันหลงมาฝากกัน โอ้โห พูดถึงฟุตซอลไทยยังไงก็ฝากความหวังไว้ได้ตลอดนะครับ ก็ให้กำลังใจ ฟุตซอลไทยสายเลือดใหม่และผมเชื่อว่าในซีเกมเราจะได้เห็นพี่อาร์มศุภวุฒิกลับมาช่วยทีมก็เป็นไปได้โอ้พี่อาร์มเล่นคู่กับเจ้าเม็ดในตอนนี้น่าดูสุดๆเลยนะครับสำหรับฟุตซอลทีมชาติไทยครับจากนั้นคลิปนี้มาปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวของพี่เจชนาธิปสงกระสินในการไปค้าแข่งกับคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับอย่างที่ทราบว่าพี่เจชนาธิปก็ไม่มีชื่อในทีมฟอนตาเล่มา2เกมติดต่อกันนะครับซึ่งไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ยแต่ตอนนี้พี่เจชนาธิปเขาก็มุ่งมั่นฝึกซ้อมอย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะได้รับโอกาสกลับมาลงสนามอีกหนึ่งครั้งดูจากภาพที่เขาลงในโซเชียลนะครับโอ้โหทั้งการฝึกซ้อมหนักฝึกซ้อมเสร็จแล้วก็มาฝึกซ้อมส่วนตัวอีกคือเขามุ่งมั่นจริงๆในตอนนี้สำหรับพี่เจชนาธิปส่วนล่าสุดเนี่ยฟอนตาเล่หลังจากจบโปรแกรมเจลีกนัดล่าสุดพวกเขายังคงเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับคาชิมะแอตเลอร์ครับไปแพ้มารินอสทำให้ฟอนตาเล่ยังคงรักษาจ่าฝูงไว้ได้นะแล้วก็ได้เดินทางไปเล่นฟุตบอล AFC Champions League เป็นที่เรียบร้อยนะครับนักเตะฟอนตาเล่ครับนำโดยพี่เจชนาธิปนี่ในภาพนะครับโทรุโอนิกิจองซองระยองแล้วก็นักเตะตัวหลักๆทุกคนก็เดินทางไปที่มาเลเซียเรียบร้อยฟอนตาเล่เนี่ยจะเล่นฟุตบอล AFC Champions League นะครับเขาอยู่ในกลุ่มเดียวกับยาโฮนะกวางโจ FC แล้วก็อุนซานฮุนไดแล้วก็อุนซานฮุนไดเกมแรกฟอนตาเล่และพี่เจชนาธิปเนี่ยจะเจอกับอุนซานฮุนไดในวันศุกร์ที่ 15 เมษายนเวลา 4 โมงเย็นนะครับซึ่งฟุตบอล AFC Champions League เนี่ยถ่ายทอดสดผ่านแอป Eleven Sport ไปดูกันได้และที่สำคัญหลายคนสอบถามผมเข้ามาว่าพี่ต้องมีสิทธิ์ที่ทางฝั่งพี่เจชนาธิปจะได้เล่นในส่วนฟุตบอล AFC Champions League กับฟอนตาเล่หรือเปล่าเพราะว่ามันมีโควต้าไงแล้วโชว์สมิธช่วงหลังก็กลับมาเป็นตัวจริงใช่ไหมเรื่องนี้เป็นแฟนพันธุ์แท้ของฟอนตาเล่อย่างเพจคาวาซากิฟอนตาเล่ไทยแลนด์ซัพพอร์ตเนี่ยเขาออกมายืนยันชัดเจนว่าพี่เจชนาธิปจะได้เล่นฟุตบอล AFC Champions League กับฟอนตาเล่แน่นอนโดยเขาให้เหตุผลก็บอกว่า AFC Champions League ปีนี้เตะรอบแบ่งกลุ่มรวดเดียว 6 นัดในช่วงครึ่งเดือนดังนั้นฟอนตาเล่จะมีการหมุนเวียนนักเตะเหมือนปีที่แล้วอย่างแน่นอนเขาบอกว่าปีที่แล้วที่ฟอนตาเล่ไปอุซเบกิสถานเนี่ยโอนิกิจัดนักเตะให้สลับกันเล่นเสมอนัดแรกชุดใหญ่นัดที่2ส่งชุดสำรองไปจนจบรอบแบ่งกลุ่มเพราะฉะนั้นนักเตะแต่ละคนเนี่ยจะมีโอกาสลงเล่นไม่ต่ำกว่าคนละ3เกมและปีนี้ก็สามารถส่งนักเตะต่างชาติได้ไม่จำกัดขอแค่อย่าลงสนามเกินโควต้า3+1 พอนั่นหมายความว่าหากพี่เจชนาธิปฟิตพอที่จะลงสนามชนาธิปจะได้เล่นแน่นอนแต่อาจจะไม่ครบทุกเกมเพราะทีมต้องถนอมร่างกายนักเตะให้ดีที่สุดนะครับนี่เป็นแฟนฟอนตาเล่พันธุ์แท้ที่ติดตามฟอนตาเล่มาอย่างยาวนาน confirm ก็ให้กำลังใจพี่เจชนาธิปกันได้นะครับคอมเมนต์ส่งกำลังใจผมเชื่อว่าได้เห็นพี่เจชนาธิปลงเล่นฟุตบอลเอเชียกับคาวาซากิฟอนตาเล่แน่นอนรอติดตามยังไงซะก็หวังว่าถ้าพี่เจกลับมาได้ลงสนามก็อยากให้เขามีผลงานที่ดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาและผมเชื่อว่าด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างเต็มที่ของเขาเนี่ยเขาจะพิสูจน์ตัวเองและกลับมาเป็น ตัวหลักของฟอนตาเล่ได้นะครับยังไงก็ให้กำลังใจกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันจัดเต็มนะครับทั้งเรื่องของฟุตซอลไทยแล้วก็เรื่องของพี่เจชนาธิปและคาวาซากิฟอนตาเล่ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ